ว่ามันมามี
อ่ะแล้วลุงชัยไปถามที่ไหน
โอ้ ถึงจันสองจันลุ่มมันมามีสักที่
ลุงชัยต้องไปถามที่เปิ้นขายเกลือกา
ไปถามพ่ออย่างขายเกือก ขายเกือกมันมีใส่เขี้ยววะ
มันก็จะได้อยู่กา
มันมามี
จึ๊บแน่ ถึงแล้วนะบิ๊กซีอ่ะ
แม่นถึงแล้วเหรอ
สาขาสาขาสาขา
บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
เออแน่กะ เดี๋ยววันที่สิบเก้าสาวเราต้องได้ไปกรุงเทพ
เออ
ไปถ่ายงาน
แม่น
แต่ประเดี๋ยวเนี้ยลุงชัยมันดูแบบดีเขี้ยวบะหมี่ ลุงชัยไปซ่อซื้อใส่เลย ผมจะอยู่ที่รถรอ ก็มาเจอผมไปตัวเอาเอาลุงชัยเลย เอาลุง
โอ้ไปคนเดียวก็ได้
ฮะ
ไปคนเดียวก็ได้
เอ่อลุงชัยไปถามเพิ่นเลยว่าที่เพิ่นขายเขี้ยวอ่ะเขี้ยวปลอมเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งกับว่าชั้นสองลุงชัยก็ไปถามเปิ้นถาม ร้าน อย่างก็ได้อะ ว่า เปิ้นขายเขี้ยวปลอมที่ไหนชั้นบนก็มาชั้นสองได้
เออ
แต่สตางค์ก็ถึงเอาฮื้อไปละ
เออมีเนี้ย
ตอนแรกอ่ะก็ไปถามไปกำ แล้วก็ลองใส่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเนอะ
เออ
แล้วมาอวดผมกำ
ได้ได้ได้
ไปไปถามเลย จะขึ้นไปตัวเขาว่าขึ้นรอนี่
รอรถเนี่ย
เว้ยๆเนอะไปจ้านะ
เออ
ไปแล้วเนอะ ซอซื้อเคี้ยวปลอม ได้มาได้ผมเนอะ
โหพี่
ครับ
เขาขายฟันที่ไหน
ขายฟัน
เนี่ย
ฟันนี่แปลว่าเขี้ยวนี่นะ
ครับ
เอ๊ ลุงชัยน่าจะเดินไปตรงเข้าไปหลังบิ๊กซีเนี่ย
ครับ
แล้วขึ้นบันไดเลื่อนชั้นชั้นแปดมั้ง
ชั้นแปดเหรอ
ชั้นแปดครับ
อ๋อ
ชั้นแปดนะเลขแปดอย่างเงี้ยนะ
เออ
อ้าวแล้วเลขแปดไทยไม่ได้นะต้องเป็นภาษาอังกฤษ อ่าแล้วไปละไปถามไอ้กรมปศุสัตว์ดูว่า ฟันเนี่ยเขาเคี่ยวขายตรงไหน
ครับครับ
โอเคครับ
ครับชั้นแปดนะ
ครับ ชั้นแปดแปดเลขอาราบิกไม่ใช่เลขไทยนะ
ครับ
ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายแยก
ครับ
ครับ
ร้านที่เขาขายฟันอยู่ตรงไหนครับ
ร้านที่ขายฟันเอ๊ะอันนี้มันรถเครื่องนิยมพาณิชย์นะครับขายฟันน่าจะอยู่ตังบนนะครับ
อ๋อ
ชั้นสองนะครับ
อ๋อครับชั้นสอง
ลองเราไปพอดนะครับ
ครับผม พี่ครับ ที่ใส่เกี้ยวมีตังไหนครับ
มีตังลุ่มเจ้า
ตังลุ่มหม้อกี้เขาบอกว่าจันสอง
มันมีตังลุ่มเจ้าจัน
โอ้ตังลุ่ม น้องครับร้านที่เปิ้ลใส่เกี้ยวมีที่ไหนครับ
อยู่จันบน
แต่กี้ไปถามเปิ้ล ตังบนเปิ้ลก็มาบอกว่าตังลุ่ม โอ้ ไอเสมจุฮะเตียวประแวดห้างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่โดนจัดการ
เฮ้ยทิ้งไปไหนมา ทิ้งไปไหนมา
ว่าไปซ้อใส่เขี้ยวอ่ะ มันมีสักตี คนหนึ่งว่าจันสอง ไปถามคนนั้นว่าจันลุ่ม
เฮ้ยยังมาขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ก้า
โอ้มันมาหมี
ไปอู้ไปเลยมันก็มีก้า
มาหมีหาไปมาแล้ว
ไป
มันมีสักตี
ไป ไปเลยปะให้ไปส่ง
ไปแล้วมันมาหมี
เพราะว่ามี
มันมาหมี หาไปไปสองจานละมันมาหมี
ที่ไปอู้ไปเลยมาเลย
โอ้มันมาหมี
เปิ้นว่ามี มาแล้วให้ไปส่งอ่ะ
ไปละมันมาหมี
ที่มันเหลือฮะก้า
วิ่งหน้าไปเหลือฮะ
ลุงชัยที่อู้แต่แต่นะ มาแล้วฮะไปเจ้ากู้เล่นลุงชัยนะ
ฮะไม่ใช่กูเล่นจริงฮะบอกว่ามันมาหมี
อ่ะแล้วลุงชัยไปถามที่ไหน
โอ้ ถึงจันสองจันลุ่มมันมามีสักที่
ลุงชัยต้องไปถามที่เปิ้นขายเกลือกา
ไปถามพ่ออย่างขายเกลือก ขายเกลือกมันมีใส่เขี้ยวอ่ะ
มันก็จะได้อยู่กา
มันมามี
เอาเอาที่เอาลุงชัยว่าเถอะบอยเสียเวลา
โอ้เสียเวลาฮะก็มาเชื่อจริงนะ บอก หาว่ามีจันสอง ไปถามจันสอง บอกว่าจันลุ่ม มันมันมีสักตี ทิ้งหน้าบอกจูฮะ
อู้ไปเลยลุงชัยมานี่ ลุงชัยมานี่
เออมันมามี
เอาขิงว่าเดี๋ยวบอยอ้ามันต้องใส่ป่ะ
เออมันต้องใส่
ไปตรงนี้เนาะ
เออนี่ยะ จืดไวเซน
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว